ครับ
ครับผม
ค่
ครับผม
ครับ
ะ
วันนี้มา
สวัสดี
หาปู่นะครับผมคิดถึงครับผมวันนี้นะฮะ
ครับ
นำคือเก่าค่ะเอฟ
ครับ
ซี นำคือเก่าค่ะ
โอ้จังว่างวดได้ว่าสิมังเอาคักไปไล่ตามตัวทิพย์ตัวแดน
เออ
งวดได้บ่นั่นผัดโอ้ยก็อีหยัง
ธรรมดากับปู่ก็มีเขามีหลุดเนาะ
มีเข้ามีเข้ามีหลุดครับผม
ครับก็จังว่าคันถามผมนี่ผมอยากให้ถือเหมือนเบิดซุคนพุ่นเลยนี่
ใช่อยู่ครับปู่
อืม
บ่บ่ให้ถือแต่ละเสาหัวมันซื้อบ่เป็น
ซื้อบ่เป็น
<laughs>
ครับอยากให้ถือเบิดซุคนว่าต่อไปครับในใจเป็นลักษณะนั้น
ใช่ครับ อืม
บ่อยากให้พลาดจักเม็ดหลับตามาหันเป็นไปทั่วทิพย์ทั่วแดนจักสิว่าทรงใด
ค่ะ
ครับ
ครับ เป็นจังซั่น
มีผู้ตามอยู่คือเก่าล่ะค่ะปู่อันผู้เพิ่นเอาไปซื้อกับเขาวไร่วันจังซี่ก็มีผู้
ครับผม ครับ
เพิ่นซื้อก่อนเนาะค่ะผู้ไป
ครับเสียสิฮอดมือติหามันสิออกหม้องนั้นหม้องนี้ก็เป็นไปได้เบิดคือว่าล่ะครับ
หลายหม่อง ค่ะ เออออกหมองนั่นหมองนี่
ครับ
ครับ
ตามเหมือนเดิมนะคะ
ครับก็ลองฟังเบิ่งคันมักก็จั่งเอาไปลองคันบ่มักก็ฟาดเข้าไปผมว่านั่นล่ะ
ค่ะ
ครับแต่สิให้หลายตัวเพราะว่าคือเมียผมให้บ่เป็นเดะ
อ่า
คันสิให้หลายตัวบ่อยากเอาเฮ็ดว่าวพร้อมหน้านี่กำลังแล่นว่าวลมแรง
<laughs>
<laughs> เอาติดหูยาวๆติดหางพร้อม
ครับ
หลายตัวก็ซื้อบ่ไหวคือว่าเนาะ
ครับแม่นเป็นลักษณะนั้นคันแม่นตัวผมเองซื้อได้ผมก็บ่อยากซื้อได้หลายตัวน้อยๆแข็งๆโลดเนาะ
แมนอยู่ครับปู่
ครับผมมันสิเข้าเฮ็ดจั่งใดก็เข้าดอกคือว่านั่นล่ะติคันมันสิบ่เข้าเฮ็ดจั่งใดก็แล่นไกลคือว่านั่นล่ะ
อืม
ครับเป็นจั่งซั้นของหมู่นี่ก็ฟังเบิ่งเอาคันมักก็จั่งนั่นคันบ่มักก็แล้วไปเท่านั้นแหล้วเนาะครับพอเป็นแนวทางซื่อๆคันเที่ยมันแม่นก็สิแม่นดอกคือว่านั่นล่ะ
อืม ครับ ครับผม
ครับผม
รอบนี้เป็นของย่าพงไพรหรือว่าของปู่ครับ
บ่ครับผมฝันเด้อเนี่ย
อันนี้ของปู่เองเลยเหรอครับนี่
แม่นครับ
อืมฝัน
รอบนี้นี่
ฝันเลย
นี่แหละ
โอ้
เขาอั่นไท
มันโดนฝัน
ในบ้านเขาเจ้าตายนะฝันแล้วฝันว่าไปเล่นไฮโล
เออ
เล่นไฮโลงานเฮ็ดดีเขาเจ้านะครับ
ครับ
ปัดไปเป็นต้นไฮโลมา
อืม
มันออกสิบเอ็ดเองว่ะ
อืม
ออกสิบเอ็ดแต่ว่าอั่นบักไฮโลเปิดขึ้นน่ะห้าสี่สองเองว่ะ
ห้าสี่สอง
โอ
แม่นครับสิบเอ็ดไฮโลว่าซั่นบ่ต่ำบ่สูงเลยเพิ่นว่า
้
เป็นลักษณะนั้น
ไปไปบ้านคนฝันบ่คะนี่
สิบเอ็ดไฮโล
ครับฝันฝันว่าตามความเป็นจริงก็มีอีเขาเจ้าก็ตายอีอยู่ในบ้านนะครับเขาแต่เผาอ่าเขาแต่เผาไปเมื่อวาน
ไปอีหลี เอา
ครับ
ห้า
บ้านหลังนั้นน่ะ
ครับก็บ้านหลังนั้นน่ะฝันว่าเป็นตัวที่โลอยู่บ้านหลังนั้นล่ะว่าต่อไป
บ้านเลขที่เท่าใดกับปู่
ห้าสี่สองเลย
ว่าจักเด้อครับป่านนี้ <laughs> ถามเขาเจ้าครับ
บ่ อายุกับว่าจัก
บ่ครับบ่อยู่บ่จักแต่เฒ่าแล้วเด้อผู้เฒ่าป่วยเขาเจ้าป่วยตายครับ
อืม
โอ้แต่ว่าหาสี่สองนี่คือไปสั่น
ครับไปนั่งแท่งไฮโลซินี่ครับ
ในความฝันเนาะ
ในฝัน
ครับ
ค่ะเนาะ
นะฮะ
ในฝัน
บ่ได้แท่งอีหลีฝัน
บ่ได้แท่งอีหลีครับในฝัน พระเจ้าท่านย่างวัดย่างไปในความฝันคือไปจุดธูปอยู่ที่เรียบร้อยปั๊บก็ออกมาก็มาแวะเบิ่งไฮโลซั่นเนาะ
<laughs> ครับในฝันนะครับเด้อ
ตาครับในฝันในฝันนี่ครับในฝันดิ
<laughs>
เน้นขึ้นในฝัน
อืม
ครับ
อืม
เห็นเขาเจ้าสั่นละขึ้นมาโอ้คือมักสิบเอ็ดไฮโลซะเนาะซั่นดอกโต๊ดห้าสี่สองไว้อย่างละขั้นละร้อยเองว่ะแล้วก็ใส่สิบเอ็ดไฮโลอีกร้อยหนึ่ง
อืม
เป็นสี่ร้อยลำดับเสร็จนะ
อืม
บัดออกมาจังปันห้วยจังปันเหยียบ
ตรงเลย
โอ้ยเปิดปั๊บห้าสี่สองเลยแหล้วเนาะ
โว้
อืม
ได้ทั้งเบิดทั้งมวลหัน ในฝันยังยังไล่เลขถูกเสียเลยในฝันก็ได้
เออ
ร้อยหนึ่งมันสิได้หาร้อยในคันโต๊ดขั้นสัน
เอาเบิ่งก็ว่ามา
ครับ
ครับ
เสียไฮโลได้เจ็ดต่อเข้าใจในฝันก็ได้ รวมแล้วเบ็ดเสร็จได้เงินสองพันสอง
อืม อืม
ฮะได้สองพันสอง
ในฝัน แม่นครับเพราะว่ามันถือเบิดเด้
เอา ก็ระวังเด้อบาดนี้สองสองพันสองนี่สองสองศูนย์บ่ปู
ห้าสี่สอง ครับ คือได้
สองพัน
เข้าใจเมื่อมาน่ะ
สองสองศูนย์นำเนี่ย
สองพันสองแล้วเพราะว่าโต๊ดสี่สองห้าสองแล้วก็สี่ห้าไหมในฝัน
อืม อื
อืม
ครับแล้วก็โต๊ดสิบเอ็ดไฮโลไปอีกใบหนึ่งดิ
ม
ครับ
ครับ
อืม
เข้าใจว่าโอ้ดีใจว่าสันในฝันนี่ว่า
อืม
ดีใจจนตื่นดีใจครั้งหลายบ่เคยบ่เคยเล่นไฮโลจะเขียนเนาะ
โอ้
สร้างเล่นในฝันเสียอยู่ดิเว้ย
อืม <laughs>
โอ้สนุกแปลกดีแปลกดีแต่
แนวนี้สิบ่ได้บนปูขึ้นพุ่นบ่คือได้คักได้แน่แท้พี่น้อง
จักว่าเด้อครับแต่ว่าฝันถามว่าฝันคักบ่คักเติบอยู่เด้ดีใจจนจนหูเมีย
เปิด อืม เปิดมา เปิด เปิดกล่องออกมานี่ อันนี้เลยเหรอครับผมห้าสี่สอง
เรียงกันราบทราบ
เลยเหรอครับ
แม่นครับ เข้าแถวกันเลยแต่ไปห้าสี่สอง
อ๋อ
ยามแนวอันผู้เปิดก็บ่แม่นผลคนผู้แทงแล้วผู้เปิดอีกผู้หนึ่งเขาสิบีบฝาที่เขาว่านสิขาดครึ่งบ่ได้บีบรุ่นคักหลาย
เออ ครับ โอ
ออก้มาแต่ว่าคือเต็มตีนดีโพดหยากากซาก
เต็มเลยเหรอครับปู่
หยากากซากครับ
<laughs>
ไม่ฝันดีใจแห้งเลยว่า
เออ
ดีใจจนหูเมียตื่นไงว่า
เออ
เออแปลกดีเว้ยคิดก็บ่ได้คิดหยังนั้นนั่นคิดบ่ได้คิดหยังนั้นเขาเจ้าเด้แต่หันฝัน
ครับ
มันไปต้นไฮโลเซ่เว้ย
โอ้
โอ้แปลกดีแปลกดี
แต่ย่ายังไม่มาบอกใช่ไหมครับ
เป็นตาเงิด บ่ครับ มาแต่ปะ
ปู่ก็ยัง
ครับปู่แล้วก็พระอาตมามีแต่เลขฝันเนี่ยครับเป็นจั่งซั้น
อืม อ๋อ มีเลขชอบไหมครับวันนี้ งวดนี้
คันถามว่าเลขมักบ่ครับมักแต่สิบหก
มักสิบหก
ครับเป็นจั่งซั้น
มาสิบหก
เลข
อืม
เลขมักมักสิบหก
ชอบสิบหกสิบหกเป็นสิบเก้าได้บ่ล่ะปูบัดนี้
อ่ะลงเลยครับ
กาบ่แน่ครับของหมู่นี้มันตีลังกา
งานมาตัวเก่าเนาะ
ครับ
ล่องไปเนาะปูเนาะ
ครับลองไว้
มากตัวนี้สิบหกนี่
ครับ อันนี้คือ
มัน
ครับสามตัวนี่เดี๋ยวปู
เลขมัก อันนี้เลขฝันครับ ฝันไว้ต้นไฮโลนี่
หาที่สองนี่เนาะ
แม่นครับ รุ่นแล้วก็รุ่นในยามเห็นบักหามาเฮ้ยเฮ้ยถ้าเปิดไปเห็นบักซี่เขารุ่นทีละโตเด่น
เออเออ
ครับหืมสองมาเปิดไปบักสองกินจักจ่ายโอ้ย
โอ้
ตบมือตบตีนดีใจว่าสั่นไงวะเป็นครั้งแรกที่ฝันลักษณะนี้ครับแปลกดีดิ
ครับ
อืม
ถามว่าคนเป็นจริงเลยบ่หือคนจริงก็บ่เล่น
ห้าสี่สอง
ครับสิบเอ็ดไฮโลวันนี้ <laughs> เสียความเลย
โอ้สิบเอ็ดก็อย่าลืมนะปู่เนาะ
สิบเอ็ดให้โลสิบเอ็ดนี่คือหนึ่งหนึ่งเลขตอง
ครับ ครับ
บ่ทันได้ออกแค่เทียอะไรเนาะหนึ่ง
ครับแต่ว่าแปลกดี
โดนนะเนาะออกชุดหนึ่งเนาะอันหนึ่งหนึ่งเนาะโดนนะเนาะ
อืม ครับ
ออกรอบเดียวปีนี้
อืมปีนี้ออกไปรอบหนึ่ง
ครับ แต่ว่าแปลกดีบ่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 เคยฝันจักเที่ยลักษณะนี้
อืม
อืม
ครับฝันแปลกดี ในฝันก็ดีใจว่าซั่นตื่นมายังดีใจอยู่ว่าสร้างฟุกแต่ซั่นยังว่า
ทางฟุก <laughs> ไม่ใช่จะมาตัวนี้เหรอครับปู่ห้าสี่สอง
ครับสร้างฟุกแต่ ก็จะก็ยังว่าแหละครับในใจห้อยก็ถามว่าคือว่ามันก็สีคือสีคือคือแต่บ่เคยฝันแปลกๆนะครับ
ครับ
เป็นจั่งซั้นโอ้ยในฝันก็ดีใจอย่างแรงแล้วโดดเอาว่าซั่น
เป็นความฝันเนาะ
โอ้
เป็นแนวทางเป็นความฝันค่ะ ปู่เว้าความฝันให้ฟัง
ครับ เว้าความฝันให้ฟังว่าต่อไป
อ่าเอฟ ซี กับพิจารณาดู
ครับคันมักก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งคันบ่มักก็คือผมว่าดอกหยุมๆดีฟันหัวปลาโลด
ครับ
ครับเพราะมันเป็นแนวทางของบ่มีหักจักมันสิไปลักษณะใด
มีเข้ามีหลุดนะครับปู่เนาะ
แม่นครับของหมู่นี้
ครับ โอ้ย ถ้าถูกทุกงวดก็รวยเลยเนาะ
แม่นครับถูกซุงวดก็รวยถูกซุงวดก็อยู่บ่ได้คือกันบัดนี้ <laughs> ครับเป็นจั่งซั้น
ถือไล่กันยากว่าถือกันยากเนาะปู่
แม่นครับคันบ่ถูกเพิ่นก็สิจ่มให้นี่แหล้ว
ครับ แมนครับ
อืม
ครับคันถูกหลายหลายเจ้ามือก็สิเหลียวเบิ่งตาสิงตาน้อยใส่เราก็สิยากติ
สิ่งตาหน่อยนะ
ครับคันสิงตาน้อยใครอยู่คันบ่เอาบักฮู้น้อยๆมาให้
<laughs> ว่าเอาเลย
<laughs>
ถือให้บัดนี้
ครับก็เป็นแนวทางนะครับ เอาเบิกทรัพย์ให้ปู่ถือดีกว่าเออ
เอาให้ปู่ถือบัดนี้
จะได้ดูหลายกล้องนะครับ
อ่าครับเด้อ
ยาพุ่งไพ่กับท่านมาบ่ปู่
บ่ครับ ครับบัดนี้เอาทีละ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 ช่องครับผมอ่า
อ่า ทีละกล้องนะปู่เนาะ
เพิ่นได้เฮียนใหม่เดี๋ยวเพิ่นเสยตุ๋ยเนาะยา
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอยสักนิดครับปู่
ครับ
ก็ได้เนาะ
นั่นแหละครับ
เออ
เซย
โอ
เสยได้ยาก็ได้
้ ข้างล่างนี่คือเบอร์โทรของปู่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
เราได้เรือนแล้วเราสว่างอยู่เดี๋ยวนี้
สามารถโทร ไม่มาบอกเลขเลยเหรอครับ
โอ้ยเกินซะเราอยู่ดีมีแรงหลายได้เรือนแล้ว
ยาโปงพายไม่มาบอกเลยตั้งแต่ได้บ้านเนี่ยนะครับ
ครับ
คือชุดเน้นก็คือห้าสี่สองกับหนึ่งหกใช่ไหมครับปู่
ครับผม
อืม นะครับผมแนวทางของปู่จันทร์นะครับ
ครับ ชัดเจน ครับ
ค่อยๆเลื่อนไปนะครับเนาะ
อันนี้กัน
โอ้ยฝันว่าเปิดมาออกมาเห็นเป็นตัวเลขห้าสี่สองเลยแหละครับปู่
แม่นครับมักไฮโลยืนเรียงกันหลักสากอยู่แล้ว
โอ้
ครับ
ตัวแดงเลยเนาะ
ตัวแดงตัวเดียวแต่บักซีสองตัวสีดำ
สีสีมันแดงอยู่แล้วใช่ไหมปู่
ครับแดงแต่บักซีบักเดียว
โอ้แม่นขนาดนั้นเลยนะครับจำได้ โอ
ครับฝัน้ชัดเจนหลายเติบอยู่เด้อครับ
วัน
เพราะว่า
โอ
อืม้พอดีพอดี
ครับ
เพราะว่าไฮโลมันสิมีอั่นสีดำกับสีแดงเนาะ
ก็สีแดงอืมดำกับแดง
แม่นครับ อ่า
เอาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับก็เป็นแนวทาง
ครับเป็น
ซอย
เนาะปู่
แนวทาง
กัน
เนาะ
ครับ
ค่ะ เป็นความฝัน
ครับ
คันผู้ใดมักก็จั่งตามเด้อคันใดบ่มักคือผมว่านะหยุมดีไฟหัวปลาเราก็ได้
ครับ
ครับของหมู่นี้มันแนวมันบ่มีหากนะครับเนาะมันสิไปลักษณะใดไผสิบอกถูกก็บ่จักคือกันครับหม้องหั้น
<laughs> ครับผม ครับ
เป็นจั่งซั้นครับคันถามในใจอยากให้ถูกเบิดซุคนล่ะครับบ่อยากให้เสียเงินดอกว่าเพิ่นว่า
อืม ปู่มาทางนี้สักหน่อยนะครับปู่โอ้โอเคโอ้ยเลขงามครับ
ครับ
ตัวแดงนะฮะแดงเลยนะครับผม ข้างล่างเป็นตัวน้ำเงิน
<laughs>
<laughs> เอาเอาที่ชอบนะปู่เนาะเอาที่เอฟ
ครับผม
ซีทางบ้านชอบนะครับ แนวทางของปู่จันทร์
ครับ
นะครับผมครับ ขอบคุณครับปู่คร
ครัับผมครับครับ
บขอบคุณครับขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับผม